มีแต่คนชอบบอกนะครับว่าพวกการ์ตูนร้ายๆเกมโหดๆอะไรเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงคนให้กลายเป็นฆาตกรหรือคนร้ายได้แต่เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวของไอ้คนร้ายที่มันเกิดขึ้นมาจากการ์ตูนหวานแหววอย่าง My Little Pony ไหมครับ ที่แบบเป็นตุ๊กตุ่นม้ายูนิคอร์นสีหวานๆสวยๆนั่นน่ะซึ่ง นั่นแหละครับมันก็คือเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาในวันนี้แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงทำไมไอ้การ์ตูนม้าหวานแหววนี่ถึงไปเกี่ยวข้องกับฆาตกรได้นะครับเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับโดยตัวเอกของเรื่องเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า brandon hole หรือบักแบรนดอนก็แล้วกันนะครับที่แบบ เขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งจัดว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารเลยแหละครับคือตั้งแต่เล็กมานะครับแบรนดอนเนี่ยก็ได้เกิดมาในครอบครัวที่แบบมีพ่อแม่ทะเลาะกันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับผมจนกระทั่งถึงครั้งหนึ่งที่คุณแม่เนี่ยเกิดอาการทะเลาะกันและทนไม่ไหวและอยากจะเทคุณพ่อทิ้งเต็มทนหากแต่ว่าคุณพ่อนะครับก็ได้บอกกับแม่ว่าถ้าหากเธอเทฉันไปเนี่ยฉันนะจะกดปุ่มชัตดาวน์ตนเองเลยหากแต่ว่าคุณแม่ก็ไม่สนใจนะครับแม่เนี่ยก็กระเตงลากน้องแบรนดอนออกไปจากบ้านตั้งแต่วัยอนุบาลเลยทำให้หลังจากนั้นมามันก็เกิดเสียง ดังขึ้นมาจากบ้านคุณพ่อจริงๆครับ ก็คือนั่นแหละคุณพ่อก็ได้ทำอย่างที่เขาเคยกล่าวเอาไว้นะครับที่ถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยแบรนดอนจะไม่ได้เห็นว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมายังไงคุณพ่อได้กดปุ่มชัตดาวน์อะไรไปอย่างไรนะครับผมแต่ถ้าว่าไอเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นปม dark dark ที่เดี๋ยวจะไปสร้างให้แบรนดอนเนี่ยได้ก่อคดีอะไรซึ่งชาวโลกไม่คิดว่าเขาจะก่อขึ้นได้นะครับแต่เอาเป็นว่าในระหว่างนั้นเองหลังจากที่แบรนดอนได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่กันแค่สองต่อสองแล้วเนี่ยเขานะครับก็เหมือนกับจะเริ่มมีความสนใจกับเรื่อง My Little Pony ครับซึ่งมันก็จะเป็นการ์ตูนหวานแหววที่มีม้ายูนิคอร์นสีต่างๆนะครับออกมาสร้างเรื่องราวหรรษาอะไรในแต่ละตอนตามภาษาของการ์ตูนเด็กทั่วไปนะครับซึ่งผู้แม่ในตอนแรกๆที่เห็นว่าแบรนดอนได้คลั่งในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผู้แม่นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกันฮะจนกระทั่ง เมื่อน้องแบรนดอนได้เริ่มเติบโตขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็เริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆที่น้องแบรนดอนจะทำให้เหมือนกับเด็กคนอื่นแล้วครับก็คือแบบ น้องแบรนดอนอยู่ๆก็มีการใส่กางเกงขาสั้นซ้อนทับกันสามตัวหรือว่าเวลานั่งดูทีวีอะไรนะครับก็จะนั่งอยู่แบบไม่สุขทำอะไรวกไปวนมาอยู่อย่างเดิม จนกระทั่งคุณแม่เหมือนกับจะเอะใจว่าไออาการลูกของเธอที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับจิตใจของลูกที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปหรือเปล่าคุณแม่นะครับก็เลยได้พาให้น้องแบรนดอนเนี่ยไปหากับคุณหมอจิตแพทย์ครับและนั่นแหละครับโอ้โห จิตแพทย์นะครับก็ได้พบกับโรคที่น้องแบรนดอนได้เป็นแบบมาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ อย่างเช่นว่าแบรนดอนเนี่ยจะมีอาการของโรคคนย้ำคิดย้ำทำโรคกังวลโรคควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือว่าโรคที่ฝรั่งเขาเรียกว่า destructive behavior disorder หรือถ้าจะแปลเป็นไทยก็อะไรอะ โรคของคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็มีความคิดที่จะใช้กำลังในการทำร้ายผู้อื่นได้อยู่ทุกเมื่อแบบควบคุมตนเองไม่ได้ด้วยนะครับหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลานั่นแหละครับคือเจอแล้วก็บวกหมดเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเด็กคนหนึ่งเนี่ยเขาถึงได้เป็นโรคอะไรได้เยอะเสียขนาดนี้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับทางคุณแม่เนี่ยก็ต้องพยายามรักษาโรคนี้ต่อไปนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะรักษาไปยังไงก็ตามนะฮะ อาการของน้องแบรนดอนเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไม่ดีขึ้นเลยครับคือทุกๆครั้งที่ไปหาแพทย์ถ้าหากหมอไม่บอกว่า อาการของโรคนั้นมันได้แย่ลงนะครับหมอก็มักจะบอกว่าเออหมอได้เจอโรคชนิดใหม่ที่น้องแบรนดอนเป็นอีกแล้วนะมาแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยแหละครับผมคือแบบเหมือนกับเดินเข้าโรงพยาบาลไปเพื่อไปเดินสะสมชุดแฮปปี้มิลแห่งโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นเซตๆนะฮะที่ในเวลาต่อมานะครับไออาการคิดบวกของแบรนดอนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่แค่ความคิดละแต่เขาเนี่ยก็เริ่มไปบวกคนอื่นเลยครับก็เริ่มจากแม่เขาก่อนเนี่ยแล้วก็ตับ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 จนกระทั่งคุณแม่นะครับได้ฟกช้ำดำเขียวอะไรกันไปเลย ซึ่งหนึ่งในครั้งที่โหดที่สุดครานั้นนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อครั้นแฟนใหม่ของคุณแม่นะครับเขาก็เหมือนกับจะมารดน้ำต้นไม้อะไรอยู่ในบ้านไงแล้วไอ้แฟนใหม่เนี่ยก็ไม่รู้เกิดอารมณ์พิเรนอะไรนะครับก็เห็นว่าน้องแบรนดอนเดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหมแฟนใหม่เนี่ยก็เลยเอาน้ำฉีดไปเล่นกับน้องๆหยอกเล่นตามภาษาลูกผู้ชายทั่วไปเนี่ยแหละ หากแต่ว่าแบรนดอนเองนะครับเขากลับไม่เล่นด้วยเนี่ยสิคืออยู่ๆจากเด็กที่แบบร่าเริงใช่ไหมโดนฉีดน้ำใส่เข้าไปปุ๊บนี่กลายร่างเป็นแบบตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วร้องเจี๊ยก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 แล้วก็กระโดดเข้าไปขังล็อกตัวเองอยู่ในห้องน้ำของบ้านเลยนะครับก่อนจะไปร้องเจี๊ยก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 ต่อแล้วก็ไปทำลายข้าวของในห้องน้ำนั่นแหละ ซึ่ง เมื่อเหตุการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นและคุณแม่ของน้องแบรนดอนได้เห็นนะครับคุณแม่ก็ทำอย่างที่คุณแม่ควรจะทำเนี่ยแหละก็คือไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็พยายามจะสงบสติอารมณ์ลูกเหมือนกับที่เราได้เห็นในฉากละครทั่วไปนะพูดว่าลูกใจเย็นๆเถอะลูกออกมาคุยกับแม่อะไรประมาณนั้นหากแต่ว่าน้องแบรนดอนนะครับก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมาเลยฮะคุณแม่เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องใช้กุญแจสำรองของห้องน้ำอันนั้นครับเพื่อจะไขประตูเข้าไป เพราะแบบอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่กลัวว่าน้องแบรนดอนจะไปเตะโลชั่นราคาหลักพันบาทของคุณแม่หกกระจายหมดหรือเปล่านะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับเมื่อคุณแม่ได้เปิดประตูออกมาปุ๊บนะเพื่อนๆก็นึกถึงภาพแบบลิงกังบ้าๆที่มันหลุดออกมาจากกรงนะครับก็เจี๊ยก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 กระโดดมาแบบทั้งทุบทั้งตบทั้งกัดคุณแม่ราวกับว่าคุณแม่เป็นชะนีป่าที่มันหลงฝูงเข้ามาแล้วแบบลิงต้องไล่ออกไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับและนอกจากนั้นยังไม่พอครับแบรนดอนเนี่ยก็ยังได้เข้าไปในห้องครัวเพื่อไปหยิบไอเทมอะไรบางอย่างซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆคิดนี่แหละครับพุ่งออกมาจะมาจิ้มจิ้มคุณแม่ครับซึ่งนั่นแหละเมื่อแบรนดอนได้ถือไอ้นั่นออกมาเหมือนแบบตุ๊กตาชายเพแบบนี้นะคุณแม่ก็กลัวจนต้องขมิบดากสิครับแม่เนี่ยก็วิ่งหนีไปจนกระทั่งไปติดอยู่มุมห้องเลยแต่ก็โชคดีนะครับที่เหมือนกับว่าในตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็จะทราบถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายในบ้านนี้ก่อนครับตำรวจเนี่ยก็เลยได้พุ่งเข้ามาเพื่อจะมาหยุดเรื่องนี้เอาไว้และหลังจากนั้นก็จับแบรนดอนไปเข้าโรงพักอะไรเป็นครั้งแรกกันเลย ซึ่งไอตอนที่บักแบรนดอนได้โดนจับเข้าโรงพักครั้งแรกเนี่ยเขาก็มีอายุเพียงแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะครับผมก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้โดนโทษทัณฑ์อะไรมากครับก็เป็นโทษแบบให้ไปปรับปรุงพฤติกรรมอะไรแล้วก็ส่งเข้าโรงเรียนดัดสันดานตามแบบของเยาวชนฝรั่งทั่วไปอ่ะเนาะ ที่ในตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะมีการส่งนักสังคมสงเคราะห์หรือว่าพวกหมอจิตบำบัดอะไรแบบเนี้ยมาเยือนที่บ้านของแบรนดอนอยู่ประมาณสัปดาห์ละสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างเพื่อเป็นการตรวจสอบน้องแล้วก็ช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขาให้ดีขึ้นนะครับเพราะเมื่อเหมือนกับว่านับวันได้ยิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับความคิดบวกๆในหัวของน้องแบรนดอนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับที่คราวนี้เขาก็ไปบวกอะไรกันที่โรงเรียนหมดเลยจนกระทั่งเพื่อนในห้องเรียนของเขานะครับได้ตั้งฉายาให้แบรนดอนว่าเดอะบวกแห่งห้องเรียนนะครับเพื่อนๆก็คิดดูแล้วกันว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ทำให้ในที่สุดนะครับคุณแม่ของน้องแบรนดอนเนี่ยก็เลยต้องนำเอาตัวของแบรนดอนออกมาจากโรงเรียนครับแล้วก็มาดูแลสอนเป็น homeschool อะไรที่บ้านแทนเพื่อที่ว่าจะไม่ให้แบรนดอนได้ไปบวกกับเพื่อนคนอื่นๆของเขานะครับผมที่หลังจากคุณแม่ได้เอาน้องแบรนดอนมาทำ homeschool สอนอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับจะทำให้น้องแบรนดอนเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นครับคือรอบนี้เนี่ยเขาก็เริ่มกลายเป็นเด็กที่เรียบร้อยแล้วก็หันไปดูพวก My Little Pony อะไรเหมือนเดิมนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนกับเขาจะผันตัวเองไปเป็นแฟนๆของ My Little Pony ที่มันชื่อว่า Brony กันด้วยนะครับซึ่งไอ้ Brony ที่ว่าเนี่ยถ้าหากใครสงสัยว่ามันคืออะไรนะมันก็เป็นเหมือนกับคำที่เขาใช้เรียกกลุ่มแฟนดอมอย่างหนึ่งของ My Little Pony นะครับหากแต่ว่ากลุ่มแฟนดอมกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่โตๆแล้วนะฮะ คือให้เพื่อนๆนึกถึงแบบคุณลุงพุงพลุยๆแล้วก็มีหนวดอะไรออกมาแบบนี้แต่ก็ชอบการ์ตูนเรื่อง My Little Pony ก็เลยได้ไปแต่งตัวแบบสีชมพูหวานแหววอะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละครับมันก็คือนิยามที่ฝรั่งส่วนใหญ่เขาใช้เรียกกลุ่มแฟนๆของ My Little Pony กลุ่มนี้นะซึ่งด้วยความที่ภาพลักษณ์ของกลุ่มนี้มันเป็นแบบผู้ใหญ่อ้วนๆมาใส่เสื้อสีชมพูอะไรแบบนี้ไงมันก็เลยดูค่อนข้างขัดสายตาของคนส่วนใหญ่อยู่บ้างบวกกับว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับพวกกลุ่มแฟนๆที่มีชื่อว่าโบรนี่เนี่ยมักจะชอบก่อเรื่องอะไรที่แบบพิลึกพิลั่นอยู่เสมอเลยคืออันนี้เนี่ยแอดไม่ได้หมายความว่าโบรนี่ทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าส่วนใหญ่พอเราไป search ดูเนี่ยมันก็จะมีคดีแบบรักเด็กเหยียดเพศเหยียดผิวหรือว่าแนวแนวลักเพศอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยเลยนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันก็ไม่มีคำอธิบายนะว่าทำไมไอเหตุเหล่านี้มันถึงได้เกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้เยอะอย่างนั้นแต่ก็นั่นแหละครับตอนแรกๆมาเนี่ยแบรนดอนก็ดูเหมือนก็จะไม่ได้ออกไปอะไรในแนวแย่ๆแบบนั้นเลยนะคือเขาเนี่ยก็ชอบการ์ตูน My Little Pony เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละก็มีการซื้อโปสเตอร์ของ Little Pony ทุกอย่างนะครับเอามาแปะไว้ที่บ้านซื้อเสื้อของ My Little Pony เอามาใส่หรือว่าซื้อตุ๊กตาม้าต่างๆของเรื่องนี้เนี่ยมาประดับห้องตามประสาของเด็กที่แบบคลั่งการ์ตูนอะไรแบบนั้นนะนะซึ่งหนึ่งในบรรดาม้าของเรื่องนี้ที่แบรนดอนเหมือนกับจะชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับมันก็คือเจ้าม้าตัวสีส้มที่มีชื่อว่า Applejack ครับซึ่งเจ้าม้าตัวนี้เนี่ยก็จะแต่งตัวไปในแนวแบบสาวๆคาวบอยหน่อยนะและไอ้คำที่บอกว่าแบรนดอนเนี่ยได้มีความรักความชอบกับม้าตัวนี้เป็นพิเศษนะครับมันก็พิเศษจนกระทั่งแบบมีความเสน่หาอะไรแปลกๆกับม้าตัวนี้นะครับ if you know what I mean นะนะ ซึ่งแอดก็อยากจะให้เพื่อนๆได้จำไอ้ตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกับคดีที่มันจะเกิดขึ้นในภายหลังเลย แต่เอาเป็นว่านอกจากเรื่องราวของการที่เขาได้ไปคลั่งไคล้ My Little Pony นะครับชีวิตของแบรนดอนในช่วงนั้นเนี่ยก็เหมือนก็จะโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งมาทำงานอะไรได้แล้วคือฝรั่งเนี่ยเขาก็จะทำงานเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเขาก็ออกไปทำงานอะไรกันละแบรนดอนในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ไปเข้าในบริษัทที่มีชื่อว่า FedEx ครับซึ่งไอ้บริษัทนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบริษัทขนส่งพัสดุขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอะไรประมาณนั้นนะ นั่นแหละก็เลยทำให้เงินเดือนของแบรนดอนนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ด้วยครับเขาก็เลยได้ย้ายบ้านออกไปแล้วก็ไปเช่าที่อยู่อะไรของตนเองเป็นครั้งแรกเลยซึ่งมันก็ทำให้คุณแม่ของแบรนดอนในตอนนั้นนะครับรู้สึกปลื้มใจอย่างมากครับว่าในที่สุดเนี่ยเธอก็สามารถเลี้ยงดูลูกชายคนนี้ให้เป็นฝั่งเป็นฝาได้และลูกมีการมีงานอะไรนำซ้ำมีบ้านเป็นของตัวเองด้วย ฮะแต่ว่า ภาพความดีใจของคุณแม่ในครั้งนั้นนะครับมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นแค่ภาพมโนลวงตาชั่วคราวนะครับเพราะในเวลาต่อมาเนี่ยแบรนดอนนะครับอยู่ๆก็ได้ทำตัวเหลวแหลกขึ้นมาอีกแล้วเลยคือแบบไม่ไปทำงานกันเป็นระยะเวลาสิบ สิบวันเลยนะครับซึ่งมันก็แน่นอนสิว่าจะต้องทำให้ไอเฮียของบริษัทเขาเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เขี่ยแบรนดอนออกมาจากงานที่สุดนะครับหลังจากนั้นเมื่อแบรนดอนได้ตกงานเนี่ยเขาก็ไม่มีตังค์จะเช่าบ้านละแบรนดอนก็เลยได้ย้ายกลับมาอยู่กับคุณแม่ครับ ที่อารมณ์ของแม่ในตอนนั้นก็คงจะเป็นแบบ เออไม่เป็นไรหรอกลูกพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลูกก็คงจะปรับปรุงตัวเองได้แต่ว่าสิ่งที่แม่ต้องทำตอนนี้เนี่ยก็คือปลอบประโลมจิตใจลูกมากกว่า นั่นเองแหละครับหลังจากที่คุณแม่ได้ต้อนรับให้น้องแบรนดอนกลับมาบ้านนะคุณแม่ก็พาแบรนดอนเนี่ยไปช้อปปิ้งตามของต่างๆอะไรที่เขาอยากได้ตามภาษาแม่อยากให้ลูกช้อปปิ้งทั่วไปเลยหากแต่ว่าไอสถานที่ที่แบรนดอนเขาจะไปช้อปปิ้งเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบร้านขายของเล่นกุ๊กกิ๊กอะไรเหมือนกับเด็กทั่วไปนะแต่ว่า มันจะเป็นร้านขายของจำพวกอะไรที่เกี่ยวกับทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อทหารชุดเกราะยุทโธปกรณ์อะไรเนี่ยมีครบเลยครับแล้วก็เหมือนกับว่าแบรนดอนเนี่ยเขาจะชอบในสิ่งเหล่านี้มากด้วยนั่นแหละครับในตอนนั้นเองแบรนดอนก็เลยได้ไปซื้อบ้องลูกซองมานะครับผมซึ่งอันนี้แอดเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไอตอนที่แบรนดอนได้ซื้อมาเนี่ยแม่ไม่เอะใจอะไรเลยหรือหรือว่าแม่ไม่อยากจะขัดใจอะไรลูกแบบนี้ไงก็เลยได้ปล่อยให้แบรนดอนนะครับได้ซื้อลูกซองมานะครับซึ่งก็โชคดีมากนะที่วันนั้นเนี่ยร้านนะครับเขาไม่ได้มีลูกตะกั่วขายด้วยไม่งั้นแล้วก็มันอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่วายป่วงขึ้นก็ได้นะครับผม ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อคุณแม่ได้เห็นน้องแบรนดอนเอาสิ่งเนี้ยมันเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่นะครับเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้วเพราะเหมือนกับเธอจะนึกย้อนกลับไปในเรื่องราวสมัยก่อนที่ผัวของเธอเนี่ยได้กดปุ่มชัตดาวน์ตนเองนะครับในตอนนั้นเองคุณแม่ก็เลยกลัวว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะซ้ำรอยหรือเปล่าคือลูกเนี่ยอาจจะทำแบบที่ผัวทำก็ได้นะครับดังนั้นเองเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงคุณแม่เนี่ยก็เลยได้รีบตรงไปยังสถานีโปลิสเลยครับแล้วก็เหมือนกับจะเอาเรื่องราวนี่แหละไปแจ้งกับโปลิสให้ทราบนะครับว่าครอบครัวของพวกเขาเนี่ยเคยมีประวัติอะไรแบบนี้แล้วคุณพ่อเนี่ยเคยกดปุ่มชัตดาวน์มานอกจากนั้นลูกชายเขาเนี่ยก็ยังมีอาการทางจิตอยู่นะครับคุณแม่ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยลูกชายจะไปทำอะไรแบบพ่อนั่นแหละคุณแม่ก็เลยอยากจะขอให้ตำรวจเนี่ยได้ไปยึดบ้องลูกซองของลูกเขามาหน่อยยังไงล่ะ ซึ่งอันนี้ถ้าหากใครสงสัยว่าทำไมคุณแม่ไม่ได้ไปยึดบ้องลูกซองมาเองนะครับก็แบบคุณแม่ในตอนนั้นเขาก็คิดว่า ด้วยความที่เธอเจอแบรนดอนอะไรบวกมาหลายๆทีถ้าเธอตรงไปแบบหยิบของของลูกออกมาเนี่ยลูกก็อาจจะโมโหแล้วก็ลุกขึ้นมาบวกอะไรเธอได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณแม่เนี่ยได้ใช้กฎหมายอะไรกับตำรวจไปเอาบ้องลูกซองของแบรนดอนมาเนี่ยแบรนดอนก็น่าจะยอมแต่โดยละม่อมนะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันเหมือนก็จะมีกฎหมายในอเมริกาว่าถ้าหากเราไปเห็นใครคนไหนที่แบบค่อนข้างมีอาการทางจิตแล้วเขาได้ถือแบบอาวงอาวุธอะไรแบบนี้นะครับเป็นของเขาเองเนี่ยเราก็สามารถไปแจ้งตำรวจบอกให้ตำรวจเนี่ยได้ไปยึดอาวุธของเขามาได้เพื่อแบบความปลอดภัยของสังคมอะไรแบบนั้นนะนะแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปแบบกระตุกของออกมาอะไรได้เลยตำรวจเนี่ยก็ต้องมีการไปจับไอ้เจ้าตัวคนนั้นเนี่ยมาสอบสวนแล้วก็พิจารณาดูก่อนว่ามันสมควรไหมกับการที่จะยึดอาวุธอะไรไปแบบนั้นนะครับผมนั่นแหละเมื่อคิดได้ดังนั้นปุ๊บโปลิสต่างๆนะครับก็มุ่งไปหาแบรนดอนที่บ้านเลยหลังจากนั้นก็ไปจับแบรนดอนใส่กุญแจมือแบบงงๆแล้วก็กระเตงตัวเขามาสืบสวนนะครับซึ่งในระหว่างที่สอบสวนอะไรไปเนี่ยโปลิสนะครับก็เหมือนกับจะเห็นความผิดปกติอะไรของแบรนดอนอย่างชัดเจนเลยครับคือเหมือนกับว่าแบรนดอนเนี่ยเขาจะมีความกลัวมากกลัวว่าโปลิสนะครับจะเข้าไปเปิดค้นอะไรในคอมพิวเตอร์ของเขาครับซึ่งนั่นแหละที่มากลัวแบบนี้เนี่ยโปลิสก็ต้องแบบสงสัยซะว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้คอมพิวเตอร์มันมีอะไรนะครับโปลิสเนี่ยก็เลยได้ไปเปิดค้นในคอมพิวเตอร์ของแบรนดอนเลยแล้วก็ไปเจอกับอะไรแปลกๆหลายอย่างมากเลยครับอย่างเช่นว่าแบรนดอนเนี่ยนอกจากที่เขาจะชอบ search พวก My Little Pony อะไรแล้วนะเขาก็ยังมีการไป search พวกเกี่ยวกับกลุ่มหัวรุนแรงเรื่องราวการสังหารหมู่โดยเฉพาะไอ้การแจกลูกตะกั่วในโรงเรียนเนี่ย search กันเยอะแยะมากเลยนอกจากนั้นเองนะครับแบรนดอนก็ยังได้มีการแชร์รูปภาพของการก่อการร้ายต่างๆแล้วก็คอมเมนต์ด้วยอารมณ์ที่แบบเย็นชาเหมือนเขาจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับนั่นแหละเมื่อตำรวจได้เห็นเรื่องราวแปลกๆแบบนี้นะครับตำรวจก็เลยคิดว่า ไอ้น้องหนูนี่เนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆอย่างที่คุณแม่บอกชัวร์ครับนั่นแหละตำรวจก็เลยได้ทำการยึดบ้องตะกั่วของแบรนดอนไปนะครับเพื่อจะเอาไปแบบทำการพิจารณาส่งสารอะไรไปก่อนด้วยความที่ว่าไอ้ระบบทางการตำรวจอะไรเนี่ยมันก็จะมีขั้นมีตอนนะอยู่ๆไม่ใช่แบบไปยึดยึดอะไรมาอย่างนั้นได้อ๋ออ๋อแล้วตรงนี้เองเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีรายละเอียดอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับที่อาจจะเป็นตัวที่จุดประเด็นเรื่องราวความโหดร้ายอะไรในจิตใจแบรนดอนขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งที่ตำรวจได้เข้าไปสอบสวนอะไรแบรนดอนที่บ้านเนี่ยนะ ตำรวจเนี่ยก็เหมือนกับจะไปละลาบละล้วงในการถามเรื่องราวส่วนตัวของแบรนดอนมากเกินไปนะครับอย่างเช่นว่าอ้าวไอ้หนุ่มทำไมเอ็งเป็นคนชอบเข้าเว็บโฟจังเป็นคนที่ชอบ My Little Pony มุ้งมิ้งแบบเนี้ยแล้วเอ็งถึงได้เป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายไปชอบถือปืนอะไรได้ล่ะซึ่งมันก็แบบแอดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคำถามที่ถามไปเพื่ออะไรนะครับมันจะมีหลักจิตวิทยาอะไรของตำรวจหรือเปล่าแต่การที่แบรนดอนได้โดนคำถามแบบนี้ไปเนี่ยเขาก็คงคิดในใจว่าอ้าว แล้วยังไงอ่ะเขาจะมือหนึ่งถือบ้องตะกั่วมือหนึ่งถือตุ๊กตาโพนี่ไปควบคู่กันไม่ได้หรือไงอ่ะหรือว่า กับอีกหนึ่งคำถามอันนึงที่ตำรวจเนี่ยเหมือนกับจะเตะดับฝันเด็กไปแบบใจร้ายมากเลยนะครับก็คือตำรวจเนี่ยได้ถามแบรนดอนไปว่าเออไอ้หนูแล้วตอนโตขึ้นมาเนี่ยเอ็งหวังว่าเอ็งอยากจะประกอบอาชีพอะไรเหรอซึ่งแบรนดอนนะครับเขาก็ตอบว่าก็ ก็ผมอยากเป็น เอฟ บี ไอ นะครับผมผมอยากเป็นตำรวจแบบพี่ๆนะซึ่งแทนที่ตำรวจนะครับเขาจะแบบเออเออดีดีมาเป็นตำรวจแบบพี่ๆเนี่ยปกป้องบ้านเมืองอะไรแบบนี้นะครับไม่ฮะตำรวจเนี่ยกลับบอกไปว่าฮะ เอฟ บี ไอ เนี่ยนะพี่ว่าอย่างน้องเนี่ยไม่น่าจะเป็น เอฟ บี ไอ ได้หรอกเอาเป็นว่าน้องไปสรรหาอาชีพใหม่ๆที่เหมาะสมกับน้องแล้วกันคือแบบดูแทนที่แบบไม่เห็นด้วยกับเด็กอะไรเนี่ยก็น่าจะเอออห่อหมกหรือไม่ก็ให้กำลังใจเด็กไปหน่อยนะครับแต่ไปพูดตัดฝันเขาแบบนี้เนี่ย นั่นแหละครับเขาก็เลยว่ากันว่าไอ้จากคำถามอันพิลึกพิลั่นหลากหลายแล้วก็การที่แบรนดอนได้โดนตำรวจเนี่ยได้ดับฝันไปนอกจากนั้นบ้องตะกั่วเขาก็ยังโดนยึดไปอีกนะครับมันก็เลยได้ทำให้แบรนดอนเนี่ยเหมือนกับจะกลายเป็นคนที่เก็บตัวได้หนักขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกครับ แล้วประเด็นก็คือถึงแม้ในตอนนี้ตำรวจจะสอบสวนอะไรน้องแบรนดอนหลายๆรอบแล้วนะมันก็ยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรแบบเป็นขาวๆดำๆไงว่าแบรนดอนเนี่ยจะเป็นตัวอันตรายต่อสังคมหรือเปล่านะครับคืออย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้การดำเนินการคดีเลยพวกนี้เนี่ยมันต้องกินเวลาอย่างยาวนานมากเลยนะครับกว่าศาลเนี่ยจะให้คำตัดสินอะไรมาแล้วเผอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยมันดันติดกับสิ่งที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า อีกครับนั่นแหละครับไอ้คำตัดสินว่าแบรนดอนเป็นตัวอันตรงอันตรายเลยเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ถูกปล่อยออกมาสักทีนะครับผมที่นั่นเองมันก็ทำให้แบรนดอนเนี่ย เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการไปซื้อบ้องตะกั่วอะไรมาไว้ครอบครองใหม่ได้นะครับคือเหมือนกับถ้าเขาโดนตัดสินว่าเป็นตัวอันตรายเนี่ยเขานะครับก็จะไม่สามารถรับอนุญาตให้ซื้อพวกไอเทมอันตรายอะไรได้เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่มันได้เกิดขึ้นในช่วงโควิดก็คือในตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลอเมริกานะครับเขาก็เหมือนกับจะให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนอะไรที่ประสบภัยโควิดอยู่อย่างเยอะมากเลยนะคือแบบเป็นหลักหมื่นๆบาทกันเลยทีเดียวนั่นแหละครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าพอบักแบรนดอนเนี่ยได้เงินเหล่านั้นมาเนี่ยเขาจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะครับ แกเนี่ยก็เอาเงินไปเหมาบ้องตะกั่วกันมาแบบเป็นคอลเลกชันใหญ่เลยนะครับ ที่แบบรอบนี้ก็เหมามาแบบจนนับกระบอกไม่ถูกอะ่ะ ซึ่งเมื่อเหมาบ้องตะกั่วมาได้แต่ละบ้องนะครับแบรนดอนเนี่ยก็จะนำเอาสติกเกอร์ My Little Pony นะครับไปแปะบนบ้องเหล่านั้นด้วยคือแบบดูมุ้งมิ้งมากเลยเนาะที่นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้คุณแม่ของน้องแบรนดอนเนี่ยเขาเริ่มมีอาการเป็นห่วงขึ้นมาอีกแล้วครับเพราะแบบนี่ไปแจ้งตำรวจให้มายึดไอ้ของเก่าไปมันกลับไปซื้อของใหม่มาเพิ่มเป็นอีกสิบสิบอันกันเลยทีเดียวเลยเนี่ย แต่ทว่าไอ้ความเป็นห่วงของคุณแม่ในตอนนั้นเองนะครับมันก็ยังเป็นความห่วงแบบกลัวว่าลูกชายตัวเองจะไปกดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองอะไรแบบนี้นะครับคุณแม่เนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าแบรนดอนเนี่ยจะสามารถไปทำร้ายคนอื่นได้หากแต่ว่า มันก็ไม่ใช่เช่นนั้นครับ เพราะว่าเมื่อประมาณคืนหนึ่งในช่วงสงกรานต์ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่แบรนดอนได้รับประทานอาหารค่ำกับคุณแม่เสร็จเนี่ย แบรนดอนนะครับก็เดินขึ้นไปที่ห้องนอนตนเองครับ ซึ่งคุณแม่ในตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเขาคงจะไปทำธุระอะไรส่วนตัวแล้วก็ไปนอนแบบเด็กๆเนี่ยแหละ หากแต่ว่ามันดันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะว่าสิ่งที่แบรนดอนได้ทำในตอนนั้นก็คือเขานะครับได้ล็อกอินเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปโพสต์ข้อความลึกลับอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขานะครับจะหยิบเอาบ้องตะกั่วส่วนใหญ่ที่เขาได้เหมามาเนี่ยขึ้นไปบนรถส่วนตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับไปยังที่ทำงานเก่าของเขานั่นก็คือ FedEx นั่นเองนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันนั้นนะครับ ที่เมื่อมาถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บแบรนดอนก็จอดรถหยิบของในรถลงออกตรงเข้าที่ทำงานหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปกดปุ่ม shutdown พนักงานในนั้นกันเป็นว่าเล่นเลยแหละครับ ที่เสียง มันได้ดังลั่นบริษัท FedEx นะครับ แล้วความซวยของคนในบริษัทนั้นก็คือ เหมือนกับว่าไอ้บริษัทนี้เนี่ยเขาจะมีกฎอยู่ว่าห้ามเอาพนักงานเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปทำงานด้วยเพราะแบบเดี๋ยวมันจะไปรบกวนเวลาทำงานอะไรแบบนั้นนะครับ นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ไอ้ตอนนี้มันได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาตอนแบรนดอนกำลังกดปุ่ม shutdown คนอื่นอยู่เนี่ยพนักงานคนต่างๆนะครับเขาก็ไม่สามารถจะเอาเรื่องนี้เนี่ยโทรไปแจ้งกับตำรวจได้เลยครับ ก็ได้แต่ยืนดูว่าชะตากรรมของตนเองเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับผม ซึ่งเมื่อหลังจากที่แบรนดอนได้สะใจกับเรื่องราวข้างในบริษัทแล้วเนี่ยเขาก็เดินออกไปนอกบริษัทครับ หลังจากนั้นก็ไปกดปุ่ม shutdown คนที่อยู่ในบริเวณรอบนอกอะไรกันแบบเยอะแยะกันเลย คือมันแบบจะเป็นการกดปุ่ม shutdown ที่เวอร์วังแล้วก็โหดร้ายมากนะครับ คือเวอร์วังขนาดที่ว่าตอนซึ่งตำรวจได้ทราบว่ามันมีเหตุการณ์การกดปุ่ม shutdown หมู่ได้เกิดขึ้นเนี่ย ตำรวจนะครับ เขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการกดปุ่ม shutdown ของคนร้ายเพียงแค่คนเดียวนะ คือมันต้องมาทำงานกันหลายคนแน่เลย และก็นั่นแหละครับ เมื่อตำรวจได้ทราบถึงเรื่องแบบนี้เนี่ย ตำรวจก็เลยต้องฟอร์มทีมขึ้นมาเป็นการใหญ่นะ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุเลย หากแต่ว่าพอไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บนะครับ ตำรวจเนี่ยก็พบว่าแบรนดอนนะครับเขาได้กดปุ่ม shutdown ตัวเองจนระบบตัดลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้ว ทำให้ไอ้คดีนี้เนี่ยมันเหมือนก็จะเป็นคดีปริศนาที่แบบตอนแรกคนก็ไม่เข้าใจว่าแล้วแรงจูงใจของแบรนดอนเนี่ยเขาคืออะไรล่ะ ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้ไปก่อเหตุอุกฉกรรจ์ในสถานที่ทำงานเก่าของเขาแบบนี้นะครับ คือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแบรนดอนเนี่ยอาจจะเจ็บแค้นอะไรกับการที่โดนไล่ออกจากงานมานะครับ เขาก็เลยได้หวนกลับไปยังที่ทำงานเก่าของเขาเนี่ยแล้วก็แบบไปทำเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้เพียงแค่ว่าแบรนดอนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิปริตแล้วก็อยากก่อเรื่องป่วงๆขึ้นมาเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มันก็ได้มาถูกเฉลยเมื่อในเวลาต่อมานะครับ ทางทีมสืบสวนเนี่ยก็ได้เข้าไปดูในของส่วนตัวอย่าง Facebook อะไรของแบรนดอนนะครับ คือจำได้ไหมว่าก่อนที่แบรนดอนเนี่ยจะออกไปปฏิบัติกิจเรื่องอุบาทแบบนี้นะครับ เขาก็มีการล็อกอินเข้าไปโพสต์ข้อความอะไรบางอย่างอยู่ใน Facebook เขานะครับ ซึ่ง ไอ้ข้อความที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเนื้อหาประมาณว่าแบรนดอนเนี่ยเขารู้สึกอกหักกับตัวละครม้าสีส้มในเรื่อง My Little Pony ที่มีชื่อว่า Applejack มากเลยนะครับผมจำได้ไหมไอ้ตัวละครม้าตัวนั้นที่แอดบอกว่าแบรนดอนเนี่ยเขาจะมีความชอบกับม้าตัวนี้แบบเสน่หาอะไรเป็นพิเศษนั่นแหละครับ แบรนดอนในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขามโนอะไรนะครับเขาคิดว่าม้าตัวนั้นเนี่ยมันได้มาหักอกเขาครับและเขาเนี่ยก็ไม่สามารถอยู่ได้เลยถ้าไม่มีตัวละครนี้อยู่นะครับผมเขาก็เลยมีไอเดียที่จะกดปุ่ม shutdown ตนเองนี่แหละเพื่อส่งให้ตัวเขานะครับได้ไปอยู่กับม้านั้นครับแต่แบบเดี๋ยวนั้นนี่เองเองเองตรรกะอะไรเองคิดได้ยังไงเนี่ยแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับคนในบริษัทมากมายที่แบบแบรนดอนได้ไปกดปุ่ม shutdown นั่นล่ะคือแอดว่าเอาจริงๆแล้วนอกจากสาเหตุที่แบรนดอนได้ก่อเหตุที่สื่อเขามักจะบอกว่าแบรนดอนได้อกหักกับม้าเนี่ยมันน่าจะบวกบวกกับเรื่องปัญหาทางจิตใจปัญหาชีวิตเขาที่เขาแบบได้โดนไล่ออกจากที่ทำงานแล้วก็แบบโดนถูกด้อยค่าโดดเดี่ยวจากสังคมอยู่อีกหลายรอบเนี่ยแหละครับมันก็มารุมมาตุ้มกันไปจนกระทั่งได้เกิดเป็นเหตุสลดดังกล่าวขึ้นมานะฮะ และเมื่อหลังจากที่คุณแม่ของแบรนดอนได้ทราบข่าวดังกล่าวว่าลูกของเธอเนี่ยได้ไปก่อเรื่องอะไรไม่ดีแบบนี้ขึ้นมานะครับคุณแม่เนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยนะครับพร้อมกับบอกว่าไอ้สิ่งที่เธอได้ร้องไห้ออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเธอร้องไห้ให้แก่ลูกของเธอที่ได้จากไปนะแต่เธอร้องไห้กับผู้บริสุทธิ์ต่างๆที่ต้องมาตกเป็นเหยื่อกับความอีหยังว่าของลูกเธอเนี่ยแหละครับซึ่งแบบนั่นแหละฮะคราต่อไปที่คุณผู้ฟังได้เห็นเพื่อนๆของตนเองมีความชอบอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบนี้หน่อยนะครับก็อย่าคิดว่าเขาแบบตุ้งติ้งเป็นอะไรซี่ๆนะสักวันนึงเนี่ยเขาอาจจะถือแบบบ้องตะกั่วขึ้นมารัวก็ได้นะที่ถ้าหากใครมีคดีอะไรเด็ดๆอยากจะแอดเล่าแบบนี้นะครับก็สามารถแนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับผมบ๊ายบาย